สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับแพรอีกแล้ว แล้ววันนี้เลยแพรจัดเป็นรถ segment ผู้บริหารมาให้เลยกับเจ้า Toyota Camry 2.0 ตัว G นะ ปี 2019 และบอกเลยว่าคันนี้นี่เลขไมล์วิ่งเพียงแค่ 80,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองสำหรับใครที่อยากได้รถไปใช้งานนะเน้นสมรรถนะ นั่งสบาย สไตล์ผู้บริหารหนีไม่พ้นเลย Camry นี่ต้องบอกว่าได้เป็นรถที่ segment ดีช่วงล่างสมบูรณ์ แล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยถึก แล้วก็เป็นสมรรถนะที่แรงไม่มีตกแน่นอน ด้านหน้านี่ออปชันมาแบบจัดเต็มเลย มีแบบเป็นไฟโปรเจคเตอร์ให้แบบดีไซน์สวยพร้อม ความปลอดภัยมาให้ครบเลย มีเซ็นเซอร์ให้รอบคันกันไปเลยทีเดียว และยังมาพร้อมกับล้อแม็กพร้อมกับดิสเบรกด้วยตัวนี้นะ ได้เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานมีดิสเบรกมาให้พร้อมเลย รายละเอียดสวย ออปชั่นดีมาก แล้วก็ผิวพรรณตัวนี้ต้องบอกว่าได้เป็นรถที่สีสันดูแลง่าย สีบรอนซ์เงินต้องบอกว่าเป็นสีที่ดูแลง่ายที่สุด รถคุณไม่เลอะนะ คุณไม่เห็นเลยว่ารถคุณมีรอย แล้วมาดูมือเปิดตรงนี้เนี่ยได้เป็นโครเมียมแบบนี้ต้องบอกว่าความทนทานของโครเมียมนะ ตัวนี้เป็นโครเมียมแท้เดิมจากโรงงานเลย จะไม่มีรอยจะไม่แบบถลอกด้วยสำหรับภายในก็เช่นกัน ข้อดีของรถที่มาเป็นแบบเบาะหนังแบบนี้นะ ตัวใหญ่นั่งสบายไม่พอ รายละเอียดดีดูแลง่ายทำความสะอาดได้ ไม่ต้องกลัวเลอะเทอะด้วย ไม่มีคราบติดฝังแน่น แล้วก็ตัวนี้ต้องบอกว่าได้เป็นเบาะหนังแท้เดิมจากโรงงานเลยได้สภาพดีๆ แบบนี้ ไม่มีช้ำได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าอีกต่างหาก ในส่วนของคอนโซลดีไซน์หรูหราเลย มาพร้อมกับความ luxury ดูสปอร์ตอยู่ด้วยอีกต่างหาก และทีนี้นะเรามาดูต่อกันในส่วนของโครงสร้างกันบ้าง เริ่มกันที่หัวน็อตก่อน ตัวนี้เนี่ยได้หัวน็อตเดิมๆ ต้องบอกว่าไม่เคยโดนประแจเลย และที่สำคัญเป็นรถปี 2019 แท้นะ สัญลักษณ์รอยแต้ม QC มอกทุกอย่างอยู่ครบหมด มาดูรอยซีลกระดูกงูกันบ้างสำหรับตัวนี้นะ ดูรอยซีลรอยอาร์คนะ เดิมๆจากโรงงานอย่างนี้เลย เรียงเป็นเม็ดสวยๆ และดูหลังคา ไม่มีสีแลกเกอร์ลอกล่อน ดูแลมาอย่างดีจอดในร่มบอกเลยว่ารถผ่านการใช้งานมาน้อยด้วย เพราะว่าคันนี้อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปว่าเลขไมล์วิ่งเพียงแค่ 80,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองสำหรับด้านภายในนี่ นั่งสบายแบบนี้เลยสไตล์ผู้บริหาร รถเนี่ยได้เป็น body ใหญ่ เพดานสูงโปร่ง และตัวเพดานเนี่ย บุด้วยผ้าเหมือนคล้ายๆผ้าสักหลาดนะ วัสดุอย่างดีเลย ไม่มีริ้วรอย ไม่มีรอยเจิม ที่สำคัญตัวนี้นี่มีที่พักแขน ตรงกลางและเป็นที่วางแก้วน้ำได้แบบนี้เลย มาพร้อมกับตัวอำนวยความสะดวกมีแอร์ตอนหลังชาร์จแบตได้ด้วยโคตรคุ้มค่าจริงๆตัวนี้ สามารถนั่งทำงานในรถได้นะ เพราะว่ามีที่พักแขนและที่สำคัญ เรามีม่านด้านข้างให้แบบนี้ นี่กันความร้อนได้ดีด้วยเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังกันต่อสำหรับด้านหลังตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่า มาพร้อมกับตัวไฟท้ายแบบ LED แบบนี้นะ มีเซ็นเซอร์ให้รอบคันกันไปเลย คุ้มค่าจริงๆ และมาพร้อมความปลอดภัย มีกล้องถอยหลังมาให้ ถอยจอดได้ง่ายเลยใครที่ขับรถไม่ค่อยแข็ง กะระยะไม่ถูกนะ ตัวนี้มีกล้องให้ และมีเสียงเตือนเซ็นเซอร์ให้อีกด้วย อุปกรณ์มีมาให้พร้อมนะที่ ยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรง ยางอะไหล่เนี่ยได้เป็นแบบ full size เลย มีอุปกรณ์ให้ครบครันแบบนี้ต้องบอกว่าถึงเราจะเปลี่ยนยางไม่เป็นนะ ก็สามารถให้ คนผ่านไปผ่านมาเนี่ยมาเปลี่ยนให้เราได้นะ เพราะอุปกรณ์เรามีพร้อมแล้วแค่อาจจะขอยืมแรงเฉยๆ และตัวฝาท้ายเนี่ยมีแบบ ซับกันกระแทกให้ด้วย ไม่ได้แบบเปิดแล้วปึ้งปังนะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของฝั่งคนขับกันบ้าง ว่าได้ไปเนี่ยคุ้มค่ามากแค่ไหน สำหรับด้านคนขับนะต้องบอกว่าอำนวยความสะดวกสุดๆเลย แล้วตัวนี้เนี่ย เป็น Engine Start นะเหยียบเบรกกดปุ่ม Start ได้เลย วิธีการใช้งานง่าย เพราะว่าตัวนี้จะได้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมด ทุกอย่างจะโชว์ที่หน้าปัดเรือนไมล์และดูดีไซน์เรือนไมล์นะบอกเลยว่าสวยหรูไม่มีริ้วรอยเลย เลขไมล์วิ่งเพียงแค่ 83,000 กว่ากิโลเท่านั้น ตรงนี้เนี่ยจะมีบอกว่าประหยัดน้ำมันแค่ไหนนะ รองรับ อัตราวิ่งได้กี่กิโลต่อลิตรอะไรเงี้ยเขาจะบอกค่าเฉลี่ยให้หมดเลย เพราะว่าเป็นรถที่มาพร้อมกับระบบ ดิจิตอลทั้งหมด ในส่วนของคอนโซลนะ ตัวจอเนี่ยได้เป็นจอเดิมจากโรงงานเลย มีกล้องถอยหลังให้ บอกระยะให้ครบหมดเลย มองมุมได้ระยะใกล้ระยะไกล เห็นองศาชัดๆเลยใครที่ใช้งาน ขับขี่ยังไม่แข็งนะ ได้รถคันใหญ่ๆไปแบบนี้มีกล้องหลังเนี่ยถือว่าช่วยไปได้เยอะ ชาร์จแบตได้ด้วย แล้วก็มีเป็น ที่เก็บของให้นะ รองรับตัว power outlet นะ 120 โวลต์ตัวนี้มี USB ให้ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้และยังมาพร้อมกับตัวเบรกมือไฟฟ้าให้อีกด้วยนะ ในส่วนของหัวเกียร์ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเดี๋ยวแพรเก็บงานให้นะ ตัวนี้ต้องบอกเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่เลย สภาพสดๆร้อนๆยังไม่ได้ปรับสภาพเลยถือว่ามาแบบใช้งานได้ ดูแลมาอย่างดีเลย พวงมาลัยก็เช่นกันตัวนี้เนี่ย เป็นพวงมาลัย3ก้านนะ มีระบบสั่งการด้วยเสียงให้ cruise control มีมาให้พร้อมเลย และยังไม่พอเท่านั้นตัวเบาะไฟฟ้าตัวนี้ฝั่งคนขับอ่ะข้อดีมีเลย ตัวนี้เนี่ยสามารถปรับได้8ทิศทางและ นี่ตัวนี้จะเป็นตัวดันหลังนะ ดันจากตรงนี้ตำแหน่งนี้เลย คือสามารถรองรับกับสรีระหลังเราได้ดีว่าเราต้องการให้อยู่ในมุมองศาไหน ที่แพรบอกว่า ดีเลยตรงที่เราสามารถ set memory เบาะได้ด้วย เพราะตัว memory เบาะเนี่ย สำหรับ บ้านไหนที่ใช้รถ2คนนะ คุณผู้หญิงเบอร์1คุณผู้ชายเบอร์2ได้เลย เราไม่ต้องมาคอยปรับซ้ายปรับขวาเอง คือขึ้นตาม เลขที่เรา set mem ไว้ได้เลย แล้วก็ได้เป็นระบบออโต้ทั้ง 4 บานเลยนะ กระจกไฟฟ้า ฟังก์ชันทุกอย่างคุ้มค่ามากไปดูในส่วนห้องเครื่องกันบ้าง และสำหรับห้องเครื่องนะ คือข้อดีสำหรับตัว Camry เนี่ยต้องบอกว่าเขาจะมาพร้อมฝากระโปรงเป็นแบบค้ำโช้คให้แบบนี้ มาดูเครื่องยนต์กัน ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ VVTi นะ เป็นเครื่องเดิมจาก Toyota เครื่องเดินเรียบนิ่งเลย แห้งๆแบบนี้ไม่มีเยิ้ม นี่ ไม่มีไอพ่นไม่มีควันพ่นออกมา เครื่องไม่มีหลวมเลยตัวนี้ ก่อนออกรถกับเรานะ แพรเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วย ดูในส่วนของโครงสร้างกันบ้าง ตัวนี้นะได้รถ โครงสร้างเดิมเลยอาร์คสวยๆแบบนี้นะ ในส่วนของเบ้าโช้คซ้ายขวาเหมือนกัน แอร์เย็นจนหนาวเลย ตัวนี้นี่เกาะเป็นไอได้เลย น้ำยา coolant เนี่ยปกติเราก็คือจะเช็คให้อยู่ในเกณฑ์การใช้งานให้เห็นแบบครบๆแบบนี้เลย อันนี้คือสภาพที่ยังไม่ได้ปรับสภาพขัดสีฉวีวรรณเลยนะ ถือว่าเจ้าของเดิมอะรักรถดูแลถนอมมาอย่างดีเลย แบตเตอรี่นี่ ได้เป็นแบตลูกใหญ่ตรงสเปคเลย เข้าศูนย์ดูแล service ตลอด หัวน็อตไม่มีขันไม่มีขยับเลย และยังได้โช้คสมบูรณ์แบบแบบนี้ ต้นสวยๆแบบนี้เลย ฉนวนกันความร้อน สติกเกอร์โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบหมดรอยอาร์คกลมๆแบบนี้นะ เนียนๆเลยใครที่อยากได้รถไปใช้งาน บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนกับเจ้า Toyota Camry 2.0 ตัว G คันนี้นะ ราคาแพรเปิดอยู่ที่ 699,000 บาทเท่านั้นลูกค้า เครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ 12,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญาเลย จัดไปเลย คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน ไมล์วิ่งเพียงแค่ 80,000 กว่ากิโลเท่านั้น ใครสนใจทักเข้ามาได้ทุกช่องทางของบริษัท thorauto เรานะ ก่อนจากกันวันนี้รับของแถมจากแพรไปเลย เป็นกล้องบันทึกหน้าหลัง หรือจะเลือกเป็นพรม diamond cut ก็ได้กว่า 20 เฉดสี และยังมีรับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยอีก 1 ปีเต็ม ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ
มาออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้รับไปเลยพรม diamond cut หรือกล้องติดหน้ารถฟรี ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ